ยอดเจตีสดมน์กันนะคะกิจกรรมความเพียรครั้งที่28นะคะรุ่นมหาจากักรพรรดิยอดรวยค่ะวันนี้วันที่1กุมภาพันธ์2 5 2พ2นะคะ2568นะคะเรามาเริ่มสดมน์กันเลยค่ะ <c oughs> บัตรนี้เป็นวันที่1กุมภาพันธ์1อันเป็นวันที่ ยี่สิบแปดที่ข้าพเจ้านาะงสาวยาดากร้องมณิชกุลชัยขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริศและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังคบูชาและอาจารยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าตรงตั้งมัน่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเน,นื่องด้วยเทิด <c oughs> บทที่หบทสวดชุมนุมเทวดาสะมันตาจักวาเีสุอัตราคัดชันตุเทวตาสัะธรรม,มังมูริลาจาสะสุนันตุสักขมูขาทานันสาเคกาเมจะลูเปขิริศีขัขาตาเตจันตลิเควิมาเนทีเปรัตเทจักาเมตรลุวนาัขาหาเนเคหาวัตถุมหิเคเต ภูมิมาจายันตเท е วาชลัทาวิสเมยักขาคันทัพพนาคาติทันตาสันติเกยังมูนีวราระว่าจะนั่งซาธโบเมสุนันตุธรรมมสสวนากาโลอายัมพทันตาธรรมมาส,สวนากาโลอายัมพทันตาธรรมมาส,สวนากาโลอายัมพทันตาบทที่สองบทสดปูชาพัตนาตายยิมินาสกาเลนะ พุทธังอภิปูชยามะอีเมนาสกาเลนะธรรมังอภิปูชยามะอีเมนาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามะบทที่สามบทกราบพะรัตนไตรการทัร้งสมาสมทโธปะขวาพุทธังปะขวันตังอภิวาเทมิสวะาะาตัวปะขาวตาธรมโอธรรมังนามาสามิ บทที่สี่บทสวดน้มการสิท <ettre> ธ <mas> ิคาถานะโมตัสสะปะคะวะตุอระหะตุสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะปะคะวะตุอระหะตุสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะปะคะวะตุอระหะตุสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่ห้าบทสวดไตรสรณคัมภีร์ปะทะพุทธังสรณังคัจฉามิทำมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปีทำมังสรณังคัจฉามิ ผู้ตียำปีสร้างทางสารนังคาช้ามีตาตียำปีพูดทางสารนังคาช้ามีตาตียำปีทำาาาามังสารนังค,งาางคาช้ามีตาตียำปีสร้างทางสารนังคช้ามี บทที่6บทสวดสัจจคิริยาคาถานัตถิเมสนนังอัญยังพุทโธเมสนนังวัลังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสธิเมหูตุสัพพะทานัตถิเมสนนังอัญยังธามโมเมสนนังวัลังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสธิเมหูตุสัพพะทานัตถิเมสนนังอัญยังสังโฆเมสนนังวัลังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสธิเมหูตุสัพพะทา บทที่7พุทธานุสติอิติปิโสพระขวาอระหังสัมมาส้มพุทโธวิชาจะระสัมปันโนสุกตลโลกับวิถูอนุตตะโลปุริสธรรมมาสาราติสัสซาเนว่ามนุษสานางพุทธโธพระขวาติบท 8, ทีมม่แธรรมานุสติสวาคาโตภพระขวาตาธรรมโมสันทิิจกอากาลิโกเอหิปัสิกโ,กกโกโอปะณียโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหีติ โอทิก้าสังฆานุสติสุปฏิปันโนพระเข้าวัดโตสาวกสังโคชุปฏิปันโนพระเข้าวัดโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนพระเข้าวัดโตสาวกสังโฆโคซามีจิปฏิปันโนพระเข้าวัดโตสาวกสังโฆญาติทางจัตตาริโพลิสยุคานิอัตตาโพลิสภุกขลาเอสสะพระเข้าวัดโตสาวกสังโฆอาหูเนยโยปาหูเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกะระณีโยอนุตตะลังคุณยักขิตังโลกัสสาติ บทที่สิบรัตนสูตรยานิตภูตานิสมาคตานิภูม,มานิวาอันตานิวาอันตลิเคสัพเพปะพูตาสุมนาพระวันตุอัทโทปิสักกัจจังสุนันตุภาติตังตังตงสมาหิภูตานิสาเมทะสาเพสเพเมตังกาลุถะมนุสิยาปชายะทิวาจะรัตโตจะเฮรันติเยพลิงตังสมาหิเนลักคเถาาะถะอัปมตายังากินติ วิตังอิทาวาหูรังวาสักเเสุวายังรัตนังปณีตังนะโงสมังอาทิตาธาคาเตนะอิธรรมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตสัตเจนัสวัสติโหนตุขะยังวีราคังอมตังปณีตังยะทัจัาสกยามุนีสมาหิโตเนเตนะธรรมเมนะธรรมทิกินเจอิธรรมปิธรรมเมรัตน์ ทมเมรัตะนางปณีตังเอเจสัจเจนะส,วสุวัติหุนตุยามพุทธเสทูปริวันญาย,ยตีตุจิงสมาทิมานันตริกันยม,มาหุสมาทินาเตนสมมูณวิชติอิธรรมปิีทมเมรัตะนางปณีตังเอเตสัจเจนะส,วสุวัติหุนตุ เยปุคาลาอัฏฐสตังปัสสัทธ,ธาจัตตาณิเอตานิยุคานิฮุติเตทักขิเยยนาสุขตต,ตาสวากสาวกาเอเตสุทินานิมหาภาลานิอิธรรมปิสังเครตัตน,นังปณีตังเอเตสัจเจนะสุวัติโหนตุเยสุปายุตามานัสาทัดเฮนานิกามิโคตมนาสนามิเอเตปติปัตตา อามาตังวิคายาหารัทธาโุธานิพุติงพุชมานาอิธรรมปิสังเคระัะนังปณีตังเอเตัตเจนะสวัติโหตุยะทินคาลีทาคีโลปัทวิงสิโตสิยาจตุพิวาเตพิอตัมปะกัมปิโยตะทุปะมังสปุระ สัพพุริสังวะทามิโยอริยสัจจานิอเวจจสปัสติอิธามปิสังเครตระนักรณิตังเอเจสเจนะสวัสดิโหนตุเยอริยสัจจานิริวะพาา นิวะนิภาวยันติคัมพีละปันเนนะสุเทศิตานิกินจาปิเตโหนนตุโหนติสุภพปะมัตตานณเตภวังอัตมมาทิยันติอิทรมปิสังเคระตานปณีตังเฮเจสัเตนะสุวัติหโตุสหาวัสสะทัศนะสัมปทายะตยยสตยยสุธรมมาชหิตาพวันติสักกายทิฏิวิจิกิจิตันจะ สีลับพะตังวาปิยท,ทัตถิกินติปะตูหาปาเยหิจาวิปปมุตโตชะจาพินานิอภพภพูกาตุงอิธรรมปิสังเครตะตนังปณีตังเฮเตสัจเจนสวัติโหตุกินจาปิโสกมมังกะโรติปาปะกังกาเยนะวาจายุทะเจตสาวาอภพภูพพ โสตสาปคินชะทายาภพตาทิฏฐปัตทิฏฐะปัสทสาพุตตาอิธรรมปิสังเคระตนังปนีตังเอเตสัเจนะตุวัติโหนตุ วนาปคุมเพยัทาภูสิตาเคคิมมานะณมาซปปัธมามิงคิมเฮปะทูปะมังธรรมวรังอเทสยินิพานคาเมงปะามังฮิตายะอิธรรมปิพุทธีรัตนังบณีตังเอเตสัจเจนัสวัติโหตุวะโรวรันยุวราทูวราหาโู อนุตตรูธรรมวรังอเทสยอิธามปิทุเทรัตนางปณีตังเอเจสัจเจนะสวัสดิโฮตุคีนังปูรานังนวังนัตถะนัตถิสัมภวังวิรัตติจตาตาวิรัตติจตายะติเกพาวิสมิงเตพีเตคีนะพีชาวารุณหิชันทา นิพพันติทีรายะทายมปะทีโปอิธรรมปีสังเครัตนังปะนิตังเอเตสัจเจตสุวัติโหตุยานีตะภูตาณิสมาคาตานิภูมมานิวายานิวะอันตันลิเคตทาคาตังเทวมโนสปูชิตังพุทธังนมัสสามิสุวัติโหตุยานีตะภูตาณิสมาคาตานิภูมานิวายานิ ยาณิวาอันตลิเคตถาคตังเทวมนนสปูชิตังทำมังมณสามิสุวัติโหติโหตุยาในทภูตานิสมาคตานิภูมมานิวายานิวะอันตลิเคตถาคตังเทวมนุสปูชิตังสังคังนามามาสุวัติโหตุบทที่สิบเอ็ดอาตานันติยะปฏิตละบทยอ่อ สัพพารูคพวินิมุตโตสัพพสันตาปะวะชิตโตสัพพเวระมันิกกันโตดิพุตโตตัตุวังภวะสัพพีทิโยวิวัตชันตุสัพพารโควิณัสสันตุมาเตภวัตว,วันตลายโยสุขีทีฆาโุคูภวะอภิวาทนาซีเลสนิจ,จังวุตตาปจายโนจัตตารธูธรรมาวัฏทันติอายุวันโนสุขังพลัง ข้อที่สิบสองอธิตตปฎิยายสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสวยังปะควาขายายังวิหานติขายาซีเซสัตถิงพิขูสหสเซนาตัตตะระคูปะควาพิขูอามันเตสีสัพพังพิขเวอธิตังกินจักพิขเวสัพพังอธิตังจักคุงพิขเวอธิตังรูปะอธิตาจักขูวิญญาณังอธิตังจักขุสัพพโซอธิโตยามปิทางจักขูสัพพัสปัตตยาอุปัตติเวทะยตังสุขังวา ทุกครั้งวาทุกคำวมาทุกครังวะตามปีอธิตังเกณอธิตังระอธิตังราคักขีนาโทสักขีนามูหักขีนาอธิตังชาติยาชาลามันเลนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเคหิทวมนะเสหิอุปยาเทหิอธิตันติวทา,ามิ โสตังอธิตังสัทธาอธิตาโซตวิญญาณังอธิตังโซตัสัะปะโซอธิโตยามปิทางโสตัสสะผัสสัตติยาอุปจติเวทะยิตังทุกขังวาทุกขังวาทุกขมาสุกขังวาตัมปิอธิตังเกณอธิตังอธิตังราคขีนาโทสักขีนาโมหักขีนาอธิตังชาติยาชาลามระเลนะโซเกหิบริเทเวหิทุเคหิโทมนะเซหิอุปยาเซหิอธิตันติวทามิ คานังอธิตังคันธาอธิตาคานวิญญาณังอธิตังคานัสสะพะโซอธิโตยามปิทังคานัสสพพัสสัปติยาอุปัจติตเวทะยตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมาสุขังวาอธิตังติอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคะขีนาโทสักขีนามูหักขีนอทิตังชาติยาชาลามะระเนนะโซเกหิปริเทเวหิทุเกหิทุมนาเสหิอุปยาเสหิอธิทานติวทามิ ชิวหาอธิตาละสาอธิตาชิวหาวิญญาณังอธิตังชิวหาสัพพัสโสอธิโตชิวหาอธิโตยามปิทังชิวหาสัพพสปัตติยาอุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมาสุขังวาตามเป็ทิตังเกณอธิตังอธิตังราคะเกณฑ์นาทุกเกณฑ์นามหะเกณนาอธิตังชาติยาชาลามารีนาทุเกหิปารเทเวหิทุเกหิโทมนาเสหิอุปยาเสหิอธิตันติวทามิ กายอทิโต for ัพทัพพาอธิตากายวิญญาณังอธิตังกายสัพพโสอธิโตยามปิทางกายสัพพสปัติยาอุปัตติเวทะยตังทุขังวาทุขังวาทุกขมาสุขังวาตัมปิอธิตังเกนฑอธิตังอธิตังราคะขีนาโทสักขีนาโมหคขีนาอธิตังชาติยาชาลามะรลนะโซเกหิบริเทเวหิทุเคหิโทมนาเซหิอุปยาเซหิอธิตันติวุธานี้มโนทิตู อธิโตธทมโมทำมมาทิตามนุนญ,ญาณังอธิตังมโนสัพพะสโซอธิโตยัมผิทังมโนสัพพะสสปัตติยาอุปจติเวทิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตามเปอนธิตังเกณัติธิตังอธิตังราคะคีนาโทสักคีนาโมหคีนาอธิตังชา ติยาชาลาบัลระเดนะโสเกหิบริเทเวหิทุเกหิโทมนาเซหิอุปยาเสหิอธิตันติวทามิเอวางปัสสังพิคเวสุตวะอริยสาวกูจักขุสัมเิงปินิพพินติรูเปสุปินิพพินทติจักขุวิญญาเนปินิพพินติจักขุสัพพเซปินิพพินติยามปิทางจักขุสัพพสปัติยาอุปัจติเวทะยุตังสุขังวาทุขังวาทุขมาสุขังวาจักสมิงปินิพพินติ โซตัสมิงปีนิพินติสัตเทสุป,ปีนิพินติโซตวิญญาณีปีน,นิพินติ โสตสัพพะเสเปินนิพินทิตยามิทางโสตสัพพะสัปัจยาอุปัชติเวทะยตังสุครังวาทุครังวาทุกขมาสุครังวาตัดสมิงปินิพินทติคานสมิงปินิพินทติคันเทสุปินิพินทติคานวิญญาณีปินิพินทติคานัสัพพะเสปินิพินติทติยามิทังคานัสัพพะสัปัจยาอุปัจติเวทะยตังสุครังวาทุขรังวาทุกขมาสุครังวาตัดสมิงปินิพินทติชีวะหะยปินิพินทติ ระเสสุปินิพินทติชีวหาวิญญาณิปินนพินทติชีวหาสัพเพเสปินนพินทติยำปิทางชีวหาสัสาาพพสัปติยาอุปัจจติเวทยตังสุครังวาทุครังมาอาทุขมาสุครังวาตัสมิงปินนพินทติกายสมิงปินนพินทติปุกทัพเพสุปินนพินทติ กายวิญญาณนปินิพินทติกายสศภัสเสปินิพินทติยาปิทางกายสศภัสสปัตยาอูปัจจิเวชยตังสุขังวาทุกังวาทุกขมาสุขังวาแต่สมิงปินิพินทติณัมสมิงปินิพินทติทมเมสุปินิพินทติมนวิญญาณนปินิพินติมนสัพัสเสปินิพินติ ยังปีทางมโนษสัพพัสัพติยาอุปัตติเวทยตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมาสุขังวาตัศมิงปินิพินตินิพินทั้งมือราชติวิราคาวิมุตติวิมุตสเมวิมุตตัศมิงวิมุตตมีติญาณังฮุติคีนาชาติสุสุภุสิตัง พัมมาจัลียังกตังการนียังนาพลังอัตถตายาติปชานาติติอิธรรมบูจะพระควาอัตตมาเนอัตมนาเติพิคูพระควาตัวาสิตังอภินันทุงอีมัสมินจะบะนะเวยาการัมัสมินพันยะมานีตัสสะภิกขุสหัสสสะอนุป,ปาทายะอัสสะเวหิตตานิวิมุตติงสุติ บทที่สิบสามอนัตลักคณะสุตังเอวามีสุตังเอกังสัม,มยังพระวาะพาลานิยังวิหารติอิสิปัตเน,มนเมกหาเยตตาลโคพระวาปัญจวัคคีเยพิคุอามันเตสิอดบูปังพิกเวอนาตารูปัญจายิทางพิกเวอัตตาอภวิสาะนายทางรูปังอาภพาทายะสังวัต เตยะรับเพจจะลูปปเอวังเมรูปังโหนตุเอวังเมรูปังมาหุสีติยัมาจะโคภิกเขเวลูปังอนัตตาตัสมาลูปังอาภาทายะสังวัตตินาจะลับปฏิลูเปเอวังเมรูปังโหนตุเอวังเมรูปังมาหุสีติเวทนาอนัตตาเวทนาจะหิธังภิกเขเวอนัตตาภิกเขเวอัตาอภิุสสะนาหิังเวทนาอาภาทายะสังวัตเตยะ ลาภเพจจะเวทนายะเอวังเมเวทนาหนตุเอวังเมเวทนามาโหสีติจะสมาจะคภพิกเวเวทนาอนัตตาตัสมาเวทนาอาพาทายะสร้างวัตตินัตตลปติเวทนายะวิวังมเมวทนาหนตุเวทนามาโหสีติสัญญาณนัตสัญญาจากหิทางพิกเว พิวิษะนัยทางสัญญาอาภาทายะสังวัตเตยญาลเพจจจาสัญญายาเอวังมีสัญญาหุนตุเอวังมีสัญญามาหูสีติยจะสมาจากคูพี่เขเวสัญญาณตาตัสมาสัญญาอาภาทายะสังวัตตินาจารพติ สัญญายะเอวังมีสัญญาหุนตุเอวังมีสังฆาสังฆาลามาหูสีติสังฆาลานตาสังฆาลาจ่หิทางพิขเวอัตาอภิวิสษุสังสุนตทางสังฆาลาอาภาทายะสังวัตเตยุงระเพจจ่สังฆาเลสุเอวังมีสังฆาลาหตุวงมีสังาลามหูสุนติยธรมาจากภูพิขเวสังฆารานตาตัสมาสังฆาราอาภาทายะสังวัตันตินัจลปฏิ สังฆาเลสุเอวังเมสังฆาลาหุนตุเอวังเมสังฆาลามาเฮสุนติวิญญาณังอนตาวิญญาณังจ่าหิทางพิขเวอัตตาอภิวิสานายทางวิญญาณังอาพาทายะสังวัเตยะลพีตจะวิญญาณีเอวังเมวิญญานังหนตุเอวังเมวิญญานังมาโหสีติจัสมาจะกโคพิขเววิญญาณัน อนตัตตาวิทัสมาพิวิญญานางอาภาทายะสังวตตินัตลภพติวิญญาณีเอวังเมวิญญาณางหุนตุเอวังเมวิญญาณางมาอโหสีติตังกิงมัญธะพิขเวรูปัง นิจังวอนิจังวาติอนิจังพันเตยมปนานิจังทุกครั้งวาตังทุกครั้งวาติทุกครั้งพันเตยมปานิจังทุกครั้งวิปริณามาทำมังกรลังตังสมานิปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหมัสมิเอโสอัตตาติโนเฮตังพันเตตังกิงมันยะถาพิขเวเวทนานิจาวะนิจาวัติอนิจาพันเตยมปานิจังทุกครั้งวาตังทุกครั้งวาติ ทุกครั้งพันเตยำปนานิจังทุกครั้งวิปริณามาทำมังกัาลังกรรมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโหมสหามัสมิเอโสเมอัตตาติโนเฮตังพันเตตังกิงมัญจะถาพิคเวทัญญานิจ่าวาอนิจ่าวาติอนิจ่าพันเตยำปนานิจังทุกครั้งวาตังทุกครั้งวาติทุกครั้งพันเต,ตนเนยำปนานิจัจจง ทุกครั้งพันเติยมันตังทุกครั้งม <những> ีปารีนานมาทำมังกัรล้างตังสามัุปัสสีตุงเอตังมามะเอโซหามัชมิเอโซเมอัตตาติโนเฮตังพันเตตังกิงมัญญะถะพิกเวสังขารานิจาวานิจาวาตินิจาพันเตยามปานิจังทุกครั้งวาตังทุกครั้งวาติ ทุกครัง้งัำเตยมปนานิจังทุกครั้งวิปริณามาทรม,มังกรลังตุตังสัมตปัดสิตุงอีตังมะมะอโสหัมมสมีเอโสเมอัตตาติโนเฮตังพันเตตังกิงมัญจะถาพิกเววิญญาณังนิจังวานิจังวาติอันิจังพันเตยมปนานิจัง,ตตง,ตตงไไทุกครัง้งวาตังทุกครั้งวาติ ลูกังพันเตยำปานิจังลุกคังวิปปินามาทรมังกลังนุตังสามนุตปัสิตุงเอตังมะมะเอโสหามาสมิเอโสมีอัตตาติโนหิตังพันเตตัสมาหิตติหาพิกเวยังกินจะติรูปังอตีตานะขจุปัจจุปันนังอจัตตังวาหิทาวาโอราลิกาวาสุขมังวาหีนังวาปณีตังวายันทุเลกันติเกวา สัพพังรูปังนีตังมะมะนีสหัมมสิมินะมีโสอัตตาติเอวะามีตังยะถาภูตังสมัปปัญญายะยะทัตถทัพพังยากาจิเวทนาอตีตานะเขาจะปัจจุบันนางอัจฉัตตังวาภิหิตาวาโอราลิกาวาสุขมาวาหีนาวาปณีตาวายายาทุเลสันติเกวาสัพพาวาโอราลิกาวาสุขมาวาหีนาวาปณีตาวาทุเล ยาทูเลสันติเกวาสภาเวชนานีตังมะมะนีโสหมัสมินะมีโสอัตตาติเอวะเมตังยทาภูตังสมะปัญญาทัตทพังยากาจิสัญญาติตานะขจุปัจนจนะุปนาอัจฉตวาวะเปหิตาวาภูราลิกาวาสุขุมาวาฮีนาวาปณีตาวาสันทุเลสันติกวสาสภะสัญญาเนตังมะมะนีโซหมัสมินะมีโซอัตตาติเอวะเมตัง ยะธาภูตังสม,มปัญญายะทัตทพังยีเกจิสังขาราตีตานาัคาจุปัจจุปนนาอัจฉราวาปิหิตาวาอุราลิกาวาสุกุมาวาฮินาวาปนิตาวายันตูเลสันติเกวาสัพเพสังขาราเนตังมะมะนีสุหมัมมะสมินะมีสุอัตตาติเอวเมีตังยะธาภูตังสม,มปัญญายะทัตทพัง ยังกินติวัวญญาณังอติตานะคขจุป,ปัจุป,ปันนางอาจชัตังวาพระหิทธาวาโอราติกาวาสุกุมาวาฮีนาวาปณีตังวายันทูเลสันติเกวาสัพพังวิญญาณังเนตังมะมะ มีโสมัสมีนามโสอัตติเอวเมตังยาทธาภูตังสรมมปัญญายะทัตทัพพังเอวังปัสสังพิกเวสุตวะอริยสาวโกรูปัสมิงปีนิพินทติเวทานายะปีนิพินทติสัญญายะปีนิพินทติกัางคาเลสุปีนินิพินทติวิญญาณัสมิงปีนิพินทตินิพินทั้งวิรัชติวิราคาวิมุตติวิมุตตัสมิงวิมุตตเมติ ญาณังโหติคีนาปชีชาติบุสิตังพัมมะจริยังกตังกาลณียังนาประรังอัฏฐิอัตตาญาติมาชานาติติอิธมโวจะาะคาวอัตตมนาปัญจวัคคียาวิกูลพะขาวตโตภาสิตังอภิรันทุงอิมาสมิ נ จะาปนาเวยยากรณมาสม י งพันญะมานีปัญจวัคคียานังพิกูอนุปาทายะอสเวหิจิตติตานิวิมุตจิงสุติ thank